สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เจอผมอีกเหมือนเดิมกับเอกสายหมุนนะครับ ในคลิปวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์กันบ้างนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิป เครื่องบินปีก เอฟ พี วี มาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี เข้ามาถามนะครับว่าเอ้ยคุณเอกเลิกเล่นฮอแล้วเหรอ คุณเอกไม่เล่นฮอแล้วเหรอ คุณเอกไม่ทำไม่รับงานฮอแล้วเหรออะไรเงี้ย รับนะครับ ผมรับทำอยู่นะครับ ลำนี้ก็เข้ามานะครับเมื่อวานนะครับ ก็ปรับตั้งค่าเซตแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้อะไรมากมาย สายสายไฟก็เดี๋ยวต้องผมจะเก็บให้ทีแล้วกันนะครับ ก็ยังรกลุงลังมาแบบนี้นะฮะ คือด้วยความที่ว่าเออรีบแล้วก็ รีบทำนะรีบทำ ก็ตอนแรกก็ยังงงว่าเฮ้ยมันเป็นที่อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ วิทยุที่ลูกค้าใช้เป็นวิทยุ FlySky ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ ปัญหาที่ผมเจอตอนแรกเลยนะที่ผมแกะกล่องออกมานะครับ ก็คือว่า อพอโยก stick นะครับซ้ายขวาหน้าหลังหรือว่าโยกขึ้นลงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันมีการ delay ผมก็ยังงงว่าเป็นที่วิทยุหรือเปล่าหรืออะไรยังไงผมก็เลยได้ลองเอา FlySky อีกตัวหนึ่งของผมนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะโทษทีนะครับช่วงที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ต้องขอประทานโทษด้วยบางทีช่วงบางช่วงแบบว่าเราเร่งรีบ เราอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรบางทีเราก็ลืมไปว่าเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับแล้วก็พอมันได้แล้วเราก็มาสรุปให้ฟังนะครับ ก็คือมันมีการ delay ก็ยังงงพอโยกอย่างโยก stick ขึ้นลงนะครับคันเร่งเงี้ย swash plate มันจะต้องขึ้นลง ขึ้นลงแบบว่าตาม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 นิ้วของเรานะครับแต่ว่า เออมันมีกึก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 เหมือนแบบสัญญาณมันมามันมาแบบว่าขาดขาดหายหายอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ งี้ถ้าเกิดว่าผมก็คิดว่าถ้าเกิดบินปุ๊บเนี่ยอยู่ดีฮอมันก็วุบขึ้นวุบลงเองแน่นอนชัวร์ต้องเป็นแบบนั้นแน่หรือเออเออโยกเดินหน้าถอยหลังหรือว่าซ้ายขวาอะไรประมาณอย่างเงี้ย มันก็จะมีการ delay อาจจะแบบ ดึงแล้วมันไม่กลับทันทีมันสักพักหนึ่งมันก็กลับอะไรอย่างนี้นะครับมันก็อาจจะทำให้มีปัญหานะครับ ก็คือสรุปเลยนะครับก็คือวิทยุนะครับมันมีการ delay นะครับ คือมันจะไม่แม่นยำนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเป็นที่วิทยุนะครับ ก็เลยนั่งคิดไต่ตองตั้งสักพักหนึ่งนะครับก็เลยเอาวิทยุเนี่ย มา reset ใหม่ มา reset รอบแรกก็ยังไม่หายดีนะฮะ ก็เลยต้อง reset รอบที่สองพอ reset รอบที่สองเนี่ยก็คือโอเคได้เลย ก็ดูรู้สึกว่ามันเออ stick มันติดนิ้วขึ้นแล้วก็อาการของฮอเนี่ยมันติดนิ้วมากขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก ระบบการต่อแบบธรรมดาเนี่ยให้เป็นระบบ S-Bus นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่า การต่อสายก็จะต่อเข้าที่ช่องเดียวแบบนี้นะครับแต่ว่าสายไฟยังไม่ได้เก็บนะเดี๋ยวผมจะเก็บอีกทีนึง นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับ ให้มันหมุนอยู่ในแกนแล้วก็ให้มันบินดีๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าไปบินเดินทางตอนแรกลำเนี้ย ชุดไฟยกพีทไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับ ยกพีทเนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นตัวของมันนะครับไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่ตอนนี้มาใส่เป็น อี แม็ก แล้วนะครับ มาใส่เป็นของยี่ห้อ อี แม็ก นะครับแต่ว่า servo กันหางเนี่ยก็เป็นของ อี แม็ก เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็แค่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับตัวนี้ servo กันหางแต่ก็พอใช้ได้อยู่แต่ว่าบางทีบางจังหวะมันก็อาจจะมี อาจจะมีโบกๆบ้างนะครับก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่า servo กันหางถ้าเราใช้ของดีตัวละพันพันกว่าบาทเนี่ยรับรองหางนี่นิ่งกริบเลยนะครับ แต่นี้ก็พอได้อยู่แต่บางทีบางช่วงมันก็ ตอนที่เราแบบว่าเออเลี้ยวหรือว่าเรากำลังโยกหางหางก็จะมีแบบโบกๆนิดนึงแต่พอเราบินสักพักหนึ่งมันก็จะจะหยุด นะครับก็ตามคุณภาพของราคาของมันนะครับ ยกพีก็พอได้อยู่นะครับ อี แม็ก นะครับแต่ว่าบิน สาม ดี ผมว่าคงจะไม่แนะนำนะครับเพราะว่า เอ่อเพราะว่ามันแรงดึงแรงดันมันก็ มันไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับสำหรับตัว อี แม็ก ตัวนี้นะครับแต่ก็พอได้อยู่สำหรับบินเดินทางนะครับอันนี้ผมพูดตรงๆนะฮะ <laughs> ผมพูดแบบว่าตรงไปตรงมา <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งที่เหมาะสมกับราคาของมันนะครับประมาณนั้นนะครับไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้เลยก็คือใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ใช้ได้ ตามเหมาะสมกับราคาของมันนะครับ speed ก็เป็น อะไรเนี่ยตัว สี่สิบ แอมป์นะครับตัวนี้ นะครับ สี่สิบ แอมป์ จริงๆแล้วใน สี่สิบ แอมป์ผมว่ามันน้อยไปนะ แต่ว่าถ้าไม่คิดอะไรมากก็ราคาถูกบินได้ก็โอเคแล้วถ้าเราคิดแค่เพียงแค่ว่าเออพอบินได้จุดไฟแบบนี้ก็โอเคนะ นะครับอ่ะไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวไปบินให้กับท่านผู้ชมได้ดูเลยดีกว่าเพราะว่าบินเป็น hop เดินทางนะครับไปรับชมเลยครับ บินแบบเป็น hop เดินทางนะครับท่านผู้ชม สังเกตว่าหางก็จะมีโบกนิดนึงนะครับ เนี่ยครับมีโบกนิดนึง นะครับ ก็ถ้า servo กันหางดีๆมันก็จะจะค่อนข้างจะเป๊ะมากนะครับแต่พอสักพักนึงมันก็จะนิ่งนะครับสังเกตดูนะครับ ครับอาการหางนะครับ แต่พอผม hop นิ่งๆสักพักหนึ่งหางก็จะหายโบกนะครับ เนี่ยหางหายโบกแล้วนะครับ เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งมันก็นิ่งนะฮะเนี่ยนิ่งแล้ว ถ้าจะให้ดีเปลี่ยน servo กันหางอีกทีนึงก็หางก็จะดีกว่านี้แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากเอาไว้บินเล่น hop เดินทางอะไรมาก ไม่ต้องอะไรมากมายแบบในงบที่ประหยัดประหยัดก็ประมาณแบบนี้นะครับ เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับลมก็จะแรงนิดนึง มีลมด้วยนะฮะ ผมยังรับทำฮออยู่นะถ้าเพื่อนๆเข้ามารับชมนะครับก็ ใครสนใจ ประกอบพร้อมเซตหรือว่าซ่อมเซตยังไงก็แล้วแต่ก็ทำได้หมดนะครับ ในแกนนะฮะเดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับเนี่ยครับ หมุนอยู่ในแกนนะฮะ เวลาที่ฮอหมุนอยู่ในแกนนะครับเราก็จะควบคุมฮอได้ง่ายขึ้นนะครับเวลาที่เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาฮอก็จะไม่เสียอาการนะครับเนี่ยครับหมุนอยู่ในแกนเลยนะฮะ เล่นฮอต้องใช้สมาธิสูงมากนะครับ แต่หางนี่มันก็ยังมีโบกบ้างนะครับก็ servo กันหางเห็นไหมนิ่งละ ถ้าให้ดีควรใช้ตัวละพันกว่าบาท อย่างพวก เค ที ห้าหกห้าหรือไม่ก็ของการ์ดอะไรเงี้ยผมว่าจบเลย แต่ว่า ถ้างบประหยัดประหยัดก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็บินได้ดีแล้วนะฮะ สำหรับ อันนี้เป็น FrSky นะครับ แต่วิแต่วิทยุใช้เป็น FlySky นะครับ บินได้ดีทีเดียวเลยนะฮะสำหรับทอลำนี้ เดี๋ยวจะเก็บสายไฟแล้วก็ปรับตั้งค่าอีกทีให้มันละเอียดยิบกว่านี้อีกทีก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ บินส่งงานไปแบบว่าเนียนๆนิ่งๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับแล้วก็แต่ว่า สำหรับตัวผมก็คือ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้านะครับที่ ชมแล้วนะครับถ้าจะให้ดีเปลี่ยน servo กันหางอีกนิดนึง ผมคิดว่ามันก็จะดีมากๆเลยนะครับหางมันจะนิ่งกิ๊บเลย ปัดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บและแรงมันจะเยอะด้วยนะครับตัวนี้มันก็ พอได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่เครียดไม่ซีเรียสอะไรมากมายก็เอาไปบินเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับแต่งอีกนิดนึงนะครับ ให้มันหมุนอยู่ในแกนแบบว่า ให้เห็นชุด head main rotor ตัวเนี้ยมันอยู่กับที่เลยนะครับ อันนี้มันยังมีแบบว่านิดนึงนะครับแต่ว่าก็พูดถึงก็ดีในระดับหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมผมจะปรับให้อีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าเลยนะครับสำหรับลำนี้ก็แค่มีรีเซ็ตวิทยุปรับตั้งค่าแล้วก็การต่อไปแบบระบบ S-Bus นะครับแล้วเก็บสายไฟนะครับ บินส่งงานเรียบร้อยนะครับก็ ดีนะครับในระดับหนึ่งนะฮะ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่มารับชมแล้วนะครับใครที่สนใจนะฮะอยากจะให้ผมประกอบเซต หรือว่าซ่อมนะครับเฮลิคอปเตอร์ทุกชนิดนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นฮอไซส์ไหนรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับก็ได้หมดนะครับใครที่สนใจก็ทักมาตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ นะครับยังรับงานฮออยู่นะนะครับท่านผู้ชมมาดูแล้วผมยังไม่ได้เลิกเล่นฮอนะผมยังเล่นอยู่แต่ว่าช่วงนี้ผมมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับ ก็อาจจะต้องอผมขายไปก่อน นะครับก็เดี๋ยวว่าจะมีตังค์เนี่ยก็เดี๋ยวว่าจะซื้อเอามาบินแล้วก็ทำคอนเทนต์ให้กับท่านผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะครับกับคลิปที่ผ่านมาก็ กับความรู้ต่างๆท่านผู้ชมก็ ลองไปดูนะครับการปรับตั้งค่าการเซตการซ่อมการอะไรก็แล้วแต่นะฮะ <coughs> ผมทำไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ถือว่ามันมีประโยชน์สำหรับมือใหม่หลายๆคนนะครับใครที่อยากจะลองมาทำเองดูนะครับแต่ถ้าใครที่ทำไม่ได้หรือไงก็แล้วแต่ นะครับก็ ก็เกินความสามารถอะไรอย่างเงี้ยก็ลองส่งมาดูนะครับผมก็ยังรับทำอยู่นะครับกับเอกสายหมุนนะครับ นะครับ สำหรับในคลิปวันนี้นะครับก็ ลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแต่ว่าเครื่องบินปีกก็ยังเล่นอยู่นะตอนนี้ก็มีอยู่สองลำนะครับแบบนี้เลย อยู่หลังรถแบบนี้นะฮะ มีปีกบนแล้วก็มี <coughs> ปีกล่าง นะครับเป็น spotter กับเทรนเนอร์นะครับบินอยู่ เป็นแบบ เอฟ พี วี ยังไงก็ <coughs> ติดตามรับชมผลงานผมเรื่อยๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ